เอาละครับ เรามาดูวิธีการทำอักษรอยู่หลัง Object กันเลยครับ โดยเราจะต้องเตรียมคลิปต้นฉบับที่ตัดต่อไว้เรียบร้อยแล้ว มาไว้1คลิปนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามา จากนั้นก็ทำการใส่อักษรที่เราต้องการลงไปครับ จากตัวอย่างผมจะใส่คำว่าเขากระโจม เพิ่มขอบเพื่อความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ขยายขนาดให้ได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ลองเพลย์ดู เพื่อจะได้หาตำแหน่งในการจัดวางอักษรให้ถูกต้องตามที่เราต้องการ จากนั้นทำการเพิ่ม layer วาดเขียนลงไปครับ เลือกสี เลือกรูปแบบ และเลือกขนาดที่ต้องการ ทำการละเลงสีลงไปบนอักษรให้มิดตั้งแต่ตัวคนจนถึงสุดขอบจอที่อักษรเราอยู่ จากนั้นทำการปรับความทึบเพื่อให้สามารถมองเห็นอักษรที่อยู่ข้างหลังได้ ทำการกดไปที่ layer วาดเขียนและกดที่ไอคอนรูปกุญแจทางซ้ายของจอเพื่อเปิดรูปแบบการใช้งานแอนิเมชัน ทำการขยับเฟรมไปข้างหน้าอย่างช้าๆ แล้วค่อยๆเลื่อนแถบสีที่เราป้ายให้ค่อยๆตามตัวคนไปแล้วจะเห็นว่าตัวอักษรจะค่อยๆพ้นขอบสีของเรามาเรื่อยๆ เราจะทำการมาร์กจุดเพื่อให้แถบสีที่เราป้ายเนี่ยขยับไปทางขวาในแบบแอนิเมชันเพื่อจะเปิดเผยให้เห็นอักษรที่โผล่ออกมาพร้อมกับตัวคนที่เดินออกไป คือเราจะต้องค่อยๆมาร์คให้พอดีกับหลังคนเดินนั่นเอง จากคลิปตัวอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ละเอียดมากครับทำแบบห่างๆ เพื่อจะเป็นการสาธิตให้ดู แต่ว่าถ้าเราจะเอาแบบเป๊ะๆเนียนๆก็ต้องใช้ความละเอียดต่อเฟรมให้มากกว่านี้ ปรับความทึบให้เป็น 100% เหมือนเดิม แล้วก็จะเห็นว่าสีเขียวตอนนี้เป็นสีเขียวเข้มแล้ว แต่ก่อนจะทำการ Export เราจะต้องแก้ไขฉากหลังหลักก่อน เราก็ทำการลบฉากหลังหลักไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่าอักษรที่เราทำมาชั้น layer จะหายไป เมื่อเราเพิ่ม background เข้าไปใหม่ มันก็จะกลับมาครับผม อันนี้เราก็เลือกสักสีหนึ่งก่อน อันนี้ให้เป็นสีแดง ทำการปรับสีฉากหลังให้กลมกลืนกับแถบสีละเลงที่เราเลือกไว้ตอนแรก เราก็จะเห็นแต่เฉพาะอักษรวิ่งออกมาแล้ว ทำการปรับขนาดคลิปให้พอดีกัน แล้วทำการ Export ออกไปก่อน ทำการเปิดโปรเจกต์ใหม่อีกครั้งโดยเลือกต้นฉบับอันเดิม แต่คราวนี้เราจะเพิ่มชั้น layer ด้วยวิดีโอที่เราเพิ่ง Export ลงไป ทำการปรับขนาดให้เต็มจอ จากนั้นใช้ chroma key ตัดฉากสีออก ซึ่งผมใช้ตัวอย่างเป็นสีเขียว จะเหลือแต่อักษรวิ่งอยู่ที่หลังคน เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเราเข้าใจรูปแบบของมันแล้วเราก็เอฟเฟกต์สนุกๆแบบนี้เราก็สามารถจะทำเองได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้ามีประโยชน์ช่วยกันกดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ